สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ คุณได้ The Star นะคะ ส่วนเขานะได้เก้าถ้วยขึ้นมากลับหัวนะคะ เอ่อสำหรับใครที่โสดสนิทเลยนะคะ ไม่มีแฟนไม่มีคนคุยเนี่ยนะ วันนี้ถ้าคุณเจอใครสักคนหนึ่งที่ดูมีเสน่ห์นะคะ รูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นคนโสดเหมือนกับคุณเนี่ย อย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อนะคะ ให้ดูดูไปก่อนนะ อย่าเร่งรัดตัวเองเข้าไปในความสัมพันธ์นะคะ คุณเองก็เสน่ห์แรงวันนี้ ตัวของคนคนนี้ก็เสน่ห์แรง แต่เขาเนี่ยค่อนข้างจะออกแนวเจ้าชู้ไม่ผูกพันนะคะ มันมีพลังงาน not the right time ขึ้นมา ขึ้นมาเตือนว่ายังก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะไพ่ New Love นะคะ อย่างที่เมย์บอกคนใหม่ๆนะ ต้องระวัง ส่วนใครที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ วันนี้ถ้ามีปัญหากันนะคะ กับแฟนก่อนหน้านี้แฟนงอนอยู่อะไรอยู่เนี่ย คุณน่ะจะเป็นฝ่ายที่ไปง้อนะคะ แล้วก็จะง้อสำเร็จด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ New Love ก็หมายถึงการ renew ก็หมายถึงการปรับความเข้าใจกันนะคะ